เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมอยู่กับ Tomนิต นะครับผมนะ Tomนิตเช่นเดิมเช่นเคยกับ แนวทาง หวยฮานอยหวยลาวหวยหยังกะนั่นแหละครับผมนะแนวทางเบิดแนวทางล้วนๆเลยกะมาพบพ้อเจอหน้าเจอตา กับ บ่าวนิดอีกเช่นเดิม <laughs> กับแนวทางนะครับผมนะเราก็มาเป็นลงเพื่อแนวทางเลือกเป็นแนวทางเลือกให้ มักกะจัดโหลดครับบ่มักกะดูเป็นแนวทางไว้ ไผบ่มีงบก็ดูไว้ครับผมนะว่ามื้อใดที่มีงบมื้อใดตั้งใจอยาก คอย ก็ว่ากันไปครับมักกะจัดบ่มักกะเลื่อนผ่านธรรมดาเนาะ อากาศก็เริ่มร้อนนะตอนเที่ยงตอนบ่ายนี่ก็ร้อนแล้วครับผมทางพุ่นอากาศเป็นไดหนาวเลยบ่ นะอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วย เมื่อวานนี้ก็เป็นยังไงครับสำหรับฮานอยเนาะ เป็นยังไงบ้าง ฮานอยพิเศษหมู่บ้านนี่ออก025ล่างออก85ครับโอเค เข้าตัวเด่นนะ ตัวเด่นเราไม่มีตัวเจาะเราไม่มี25เนาะเข้าแต่ตัวเด่นครับ ส่วนฮานอยปกติ595ล่างออก49เข้าครับตัวเจาะเนาะ สายรูดต้องขอโทษขออภัยนะเมื่อวานนี้สายรูดตัวเข้าแต่ตัวเจาะครับ ตัวเจาะยังได้อยู่เนาะ กับแนวทางนั่นแหละครับ แนวทางเลือกบางทีมันก็เข้าตัวเจาะบางทีก็เข้าตัวรูด นั่นแหละครับ เราไม่มีอะไรแน่นอนแล้วก็ไม่มีอะไรนอนแน่ ดวงบุญล้วนๆถ้าผู้ใดถูกนำทั้งช่องก็อย่าลืมไปทำบุญทำทานไว้ครับ ส่วน VIP ออก381ล่างออก88เนาะเบิ้ลนะเบิ้ลเนาะ เรามาลุ้นกันนะว่าวันนี้เราจะเป็นยังไงเนาะ ส่วนสาย เล่าวกะเขาแต่สายลูดเนาะเป็น6มาแทนกับเล่าว มา สำหรับฮานอยวันนี้ครับ สายลูดสายวิ่งวันนี้วันจันทร์งวดวันที่11เดือน11แล้วก็วันพฤหัสบดีมือนี้ละ สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่9ครับ9ลูด9วิ่ง9ยังได้9แต่ก็ รุ่นนั่นแหละครับรุ่นล้อรุ่นนั่นแหละ ลูด9วิ่ง9 9จับคู่ครับ ตัวเน้นครับ ตัวแดงตัวเน้น 92 97 ครับ ตัวแดงครับตัวเน้น 92 97 9 จับคู่ครับ 90 95 90 95 ครับ รูด 9 วิ่ง 9 ฟันธงไปที่ 9 กันแล้วกันเนาะสายรูดสายวิ่งกันจัดไปครับ เนาะ ไปต่อครับผมมาตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง ตัวเด่น เราให้ไปที่เบิ้ลนะ ตัวเด่นมี2ตัวระหว่าง9กับเลขเบิ้ล9กับเลขเบิ้ล นะรอลุ้นกันครับตัวเด่นเป็น9กับเลขเบิ้ลวันนี้จับเบิ้ลไว้ครับ กับ วัดดวงวัดใจ เบิ้ลวันนี้จะมาบอ บางทีมันก็อาจจะปาลาวสตาร์ฮานอยเฉพาะกิจแต่บ่มีแนวทางเล่นก็นำไปเล่นได้ บางทีอาจจะมา ลาวสามัคคีก็ได้นะ ไปต่อครับเบิ้ลครับจับเบิ้ล 00 11 55 66 ไป เป็นไงบ้าง มื้อนี้รอลุ้นกันนะเบิ้ลไว้4ตัวเลยเนาะบ่มากก็คือบ่มานั่นแหละนะ 00 11 55 66 เอารอดูครับรอลุ้นกันอีกยาวๆนะ ก็เป็นเพียงแนวทางนั่นแหละครับผมแนวทาง มาไปต่อกันเลยครับผมนะตัวกัน ครับ ตัวกันของวันนี้วันพฤหัสบดี ตัวกัน 05 86ครับ2ตัว ตัวกันไป2ตัว 05 86 โอเค10ตัวเจาะ10ตัวเจาะครับ สายรูดก็วัดดวงวัดฟันธงกันไป บางที่เขาสายรูดบางที่เขาสายเจาะ ก็บ่รู้คือกันนะครับผมนะ ดวงแล้วก็บุญแล้วก็หลายๆอย่างผสมกันไปครับ แนวทางนั่นแหละเนาะ เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้วเป็นยังไงบ้างอากาศทางโน้นร้อนคือทางนี้บ่ครับทางนี้มันก็นะ ร้อนแล้วครับ มา ไปต่อกันเลยครับไม่อยากเว้าหลายยายห่าง มักกระจัดโลดครับ มา จับ3ตัวครับ192 197 097 997ทวนอีกครั้ง3ตัวครับ192 197 097 997นะ แนวทางครับ ล้วนๆเข้าบ้างหลุดบ้างทั่วไปเหมือนกันทุกช่องเหมือนกันกับทุกอาจารย์ เนาะผู้ใดมักอาจารย์ก็ มักอาจารย์ดังๆก็มีหลายช่องเนาะ อาจารย์นอตตี้ก็เก่งเหมือนกันเนาะ แนวทางนั่นแหละครับผมนะ Tomนิตก็ ขี้กระจอกขี้กระจอยนั่นแหละครับผมนะผู้ใดมัก Tomนิตแน่ มักในแนวทางตัวเลขของ Tomนิตก็จัดไปครับมันก็บ่มีไผการันตีได้ทุกคนล่ะเนาะว่ามันจะออกอะไร เขาแน่รุดแน่ส่วนมากอะ ตัวเด่นเฮาก็จอบ่เข้าเมื่อวานนี่เนาะแต่ ตัวกันเขาตัวกันเนาะเมื่อวานนี่ครับผมนะ ก็ แนวทาง ขอบคุณ ที่ สนับสนุนทางช่องแล้วก็ขอบคุณที่ยังดูกันอยู่ขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ